สวัสดีครับ ผมปอนจาก Pound Review นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go ทู นะครับ จะสอนการใช้แอปนะครับ ก็คือนี่ครับไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้มานะครับ จาก Play Store นะครับ ตัวนี้ครับ ก็เอาไปก่อนนะครับ Play Store นะครับ ถ้าเป็น Android ก็ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับว่า Insta สามหกศูนย์ นะครับ นี่ฮะจะเป็นรูปวงกลมวงแหวนนี่ฮะตัวนี้ติดตั้งแล้วนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวออกไปก่อนนะครับ ก็คือการใช้งานครับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ แต่เราก็ต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ กล้องนี่ครับ เปิดมาเลยครับ แล้วก็เอาขาตั้งกล้องมาสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดตรงตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปกล้องกับรูปเหมือนคล้ายๆสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้กดไปเลยครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ ตัวสีเหลืองไม่ต้องมาสนใจมันนะครับ กดตัวนี้ครับแล้วกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ถ้าเปิดมันให้เปิดอะไรก็เปิดไปเลยครับ สัญญาณจากนั้นเราก็ต้องมากด Wi-Fi ด้วยนะครับนี่ครับ มันก็กำลังจะเสิร์ชหา หาตัวกล้องก็คือตัวนี้ออกมาแล้วครับ go to อะไรตัวนี้นะครับ ก็ connect ไปครับ อันนี้ connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกล้องมันดังแล้ว แล้วก็ปิดไปครับ ต้องรอสักครู่นะครับ เนี่ย connect Wi-Fi มันอาจจะช่วงแรกอาจจะนานหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วกดตัวนี้เลยครับ connect เรียบร้อย ก็จะเป็นพบกับภาพที่ถ่ายนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงตัวกล้องได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็น ก็จะเห็นคนนั่งอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับ ในโหมดนี้เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ Star Lab นะครับไอตัวนี้จะถ่ายตอนกลางคืนครับ ก็คือเหมือนกับถ่ายพวกดาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถ่าย Interval นะครับ แล้วก็นี้จะเป็น Night Shot นะครับ Night Shot นะครับเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Photo อันนี้เป็นการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เวลาจะปรับก็ตั้งค่าก็ปรับ ตรงเลขตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเงี้ย จะเป็นกี่วิหน่วงเวลาอะไรพวกนี้อันนี้เราไม่ได้กดชัตเตอร์ไว้เราสามารถกดถ่ายได้เลยไม่ต้อง โหมดก็เป็นโหมด auto mode นะครับ แล้วก็ตัวข้างบนนี้ปรับอัตราส่วนของภาพนะครับ อันนี้เป็นเป็นมุมกล้องนะครับ wide linear นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็นตัวนี้นะครับ ภาพมันจะมุมภาพต่างกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็ ต่อไป เลือกตัวนี้นะครับ เปิดปิดสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต่อไปก็เป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอตัวนี้ก็ตั้งค่าได้เหมือนภาพนะครับ เลือก มุมกล้องนะครับ ก็คือเหมือนอัตราส่วนของของกล้องนะครับ เป็นแบบไหนเป็นแบบมุมกว้าง action แล้วก็ linear ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ มุมมุมกล้องจะต่างกัน เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ wide ก็คือ wide ครับ แต่อันนี้ผมเลือก wide ไว้นะครับ เหมาะกับมุมกว้างมากกว่า ตัวนี้ก็เลือกปรับได้ปกติ จะตัวนี้จะจะตั้งถ่ายไว้ที่เท่าไหร่ สิบห้า วิ ภาพหยุด วิดีโอจะหยุดนะครับ ถ่ายแค่สิบช็อตละ สิบห้า วินาทีนะครับ อันนี้ก็มีให้เลือก สิบห้า วิ สามสิบ วิ หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที สูงสุดก็คือ สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีไม่เอาครับ เอา สิบห้า นาทีพอครับ นานไหมครับ สามสิบ นาที เดี๋ยวเปลืองความจำของตัว memory ของตัวกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกไปครับ แล้วส่วนตัวนี้เป็นจะเป็นพวกวิดีโอ Pro Video นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกันสั่น ดีมากเลยครับ ตัวนี้ ก็มีการปรับตั้งได้เป็นเวลาถ่ายใช้ สิบห้า นาทีเหมือนกันครับ ก็เลือกเป็น ไอ เอส โอ อะไรพวกนี้ได้นะครับ ชัตเตอร์อะไรประมาณนี้ มีหลายอย่างครับ เลือกลองเข้ามาเล่นดูครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็เลือก frame rate นะครับ เลือกไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ก็พอครับ อันนี้เป็น Full เอช ดี ก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนอันนี้ สามสิบ ภาพต่อนาที ต่อวินาทีนะครับ ตัวนี้จะต่อเนื่องมากกว่าครับ มีสูงสุดที่ ห้าสิบ นะครับ เราเลือก สามสิบ กำลังดีครับ ส่วนอัตราส่วนนี้ สิบหกต่อเก้า นะครับ ส่วนถ้าเป็น เก้าต่อสิบหก จะเป็นแบบแนวตั้งนะครับ อันนี้เราถ่ายแนวนอนครับ ถ้าเป็นวิดีโอปกติ อันนี้ก็เป็น time lapse อะไรพวกนี้ อันนี้ time shift เร่งเวลา แล้วก็ใน เอช ดี อาร์ วิดีโอ slow motion อะไรพวกนี้ครับ มีหลายอันครับ อันนี้เป็นแบบ live video นะครับ เป็นแนวตั้ง ส่วนใหญ่ถ้าถ่ายจริงนี่ถ้าเอาการสั่นแบบเทพจริงๆก็เป็นตั้งไว้ถ่ายวิดีโอก็เป็น Pro Video นะครับ ดีสุด โอเคครับ เดี๋ยวไปลองถ่ายกันดูครับว่า Pro Video นี่จะ smooth แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับผม
เป็นปลาน้อยค่ะ จะประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นไง เห็นยันรถข้างๆอ่ะ สุดยอดอ่ะ <laughs> โอเค
พับพับไปก่อน ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ